อ่าเริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการถอดฝานะครับ โดยการถอดน็อตออกให้หมดนะครับ แล้วก็เปิดมาข้างใน ในขณะที่เราเปิดตู้นะครับ ก็จะเห็นนะครับบอร์ดตรงนี้นะครับ จะมีหน้าจอตรงนี้ติดอยู่ ให้เราสังเกต อ่า ตรงล่างมุมขวาสุดนะครับ จะเขียนคำว่า Wi-Fi นะครับผม ถ้าขึ้น เอส ศูนย์ หก หรือ เอส ศูนย์ เจ็ด หรือ เอส ศูนย์ แปด หรือ เอส ศูนย์ เก้า นะครับผม ก็คือเครื่องไม่ออนไลน์นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกจุดนึงครับ ตรงเราเตอร์ตัวข้างในนะครับ มันจะมีไฟอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นแค่นี้คือไม่มีสัญญาณของอินเทอร์เน็ตนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมเข้าไป เดี๋ยวผมจะทำการใส่ซิมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะดูนะครับว่าถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะขึ้นยังไง อ่า หลังจากเราใส่ซิมไปนะครับ ให้เราทำการปิดตู้หนึ่งครั้งครับผม อ่า หลังจากเราปิดตู้ดับหมดแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดตู้อีกหนึ่งรอบ อ่า ตู้ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเราเตอร์ครับ เดี๋ยวสัญญาณ Wi-Fi จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม อ่า มันจะติดทีละดวงนะครับ อันนี้คือดวงที่สอง เดี๋ยวจะมีดวงที่สามจะขึ้นแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ อ่า ครับผม ถ้าดวงที่สามนะครับ จะเป็นขีดอย่างนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามขีดนะครับ สัญญาณ ถ้าขึ้นสองขีดก็แสดงว่ามีสัญญาณแล้วครับ แต่สัญญาณมีแค่สองขีด ถ้ามีสามขีดก็เป็นสัญญาณมีสามขีดนะครับ ตรงนี้ ถ้าในกรณีขึ้นแบบนี้ครบแบบนี้นะครับ คือซิมเราที่ใส่ไปมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็พอเราเตอร์ตัวนี้มีสัญญาณนะครับผม มันจะส่งมาที่ตัวบอร์ดตัวนี้ อ่า สังเกตนะครับ ตรงคำว่า Wi-Fi มุมขวาล่างสุดจะเปลี่ยนเป็น อาร์ เอส เอส แล้วก็ขึ้นเปอร์เซ็นต์ของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือ เก้าสิบ แล้วแต่คุณภาพสัญญาณที่เราใช้อยู่นะครับผม ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่า อ่า ระบบออนไลน์นะครับผม